เกิดเรื่องใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการฮอลลีวูดแบบสุดๆ เลยครับ เมื่อมีข่าวว่า Netflix กับ Warner Bros. กำลังจะรวมธุรกิจกัน นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้ มันมีความหมายว่าอะไร และมันจะส่งผลกระทบกับพวกเรายังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นแล้วต้องอึ้งกันก่อนเลย เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โอ้โห คิดเป็นเงินไทยก็คือกว่า สอง ล้านล้านบาท นี่คือมูลค่าของดีลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากจริง ๆ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าดีลนี้มันใหญ่แล้วก็สำคัญขนาดไหน และนี่ก็คือประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เริ่มตั้งแต่รายละเอียดของตัวดีลเลย ว่ามันเป็นมายังไง การเกิดขึ้นของมหาอำนาจรายใหม่ในวงการ แล้วเสียงของคนในอุตสาหกรรมล่ะ เขาว่ายังไงกันบ้าง ที่สำคัญคือ มันจะส่งผลกับคนดูอย่างเราๆไหม และก็ด่านสุดท้ายที่รอดีลนี้อยู่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย กับข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์นี้ มาดูกันว่าใครซื้ออะไร แล้วมูลค่ามันเท่าไหร่กันแน่ เรื่องของเรื่องก็คือ Netflix นี่แหละครับ ที่ตกลงจะเข้าซื้อกิจการในส่วนของภาพยนตร์ แล้วก็สตรีมมิ่งทั้งหมดของ Warner Bros. Discovery ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเอาชนะคู่แข่งยักษ์ใหญ่ ทั้ง Comcast แล้วก็ Paramount ไปได้แบบเฉียดฉิวเลยทีเดียว แล้วคำถามคือ Netflix ได้อะไรไปบ้างจากการซื้อครั้งนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ แฟรนไชส์หนังที่เรารักอย่าง Harry Potter ซีรีส์ระดับปรากฏการณ์อย่าง Game of Thrones บริการสตรีมมิ่ง HBO Max ทั้งยวงเลยนะครับ แล้วก็สตูดิโอผลิตทีวีอย่าง Warner Bros. Television โอ้โห นี่มันคือขุมทรัพย์คอนเทนต์ขนาดมหึมาของจริงเลยล่ะครับ และทำไมดีลนี้ถึงต้องเกิดขึ้น อะไรคือวิสัยทัศน์เบื้องหลังการสร้างสิ่งที่เรียกว่า มหาอำนาจใหม่นี้ขึ้นมา ไปดูกันต่อเลยครับ ลองนึกภาพตามกันดูเล่น ๆ นะครับ จากเดิมเนี่ย Netflix ก็มีคอนเทนต์original ของตัวเองที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่พอรวมร่างกับคลังสมบัติของ Warner Bros. เข้าไปเนี่ย โหโห ทั้ง Harry Potter Game of Thrones แล้วก็หนังกับซีรีส์ทั้งหมดใน HBO Max มันจะกลายเป็นอาณาจักรความบันเทิงที่แบบแทบจะไม่มีใครสู้ได้เลย คุณเท็ดซารันโดส ที่เป็น Co-C E O ของ Netflix ก็พูดไว้อย่างน่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่า Warner Bros. ได้สร้างนิยามของความบันเทิงในศตวรรษที่แล้ว และเมื่อเรารวมกัน เราจะสร้างนิยามของศตวรรษถัดไป ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่การซื้อขายธุรกิจธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่มันคือการมองไปถึงอนาคตของวงการบันเทิงทั้งหมดเลย แน่นอนครับว่าเรื่องวิสัยทัศน์ก็เรื่องเงินหนึ่ง แต่เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย Netflix เขาคาดการณ์ว่าจะประหยัดต้นทุนไปได้มหาศาลเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเงินก้อนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการลดความซ้ำซ้อนของระบบหลังบ้านต่างๆ ของทั้งสองบริษัทนั่นเองครับ แต่แน่นอนครับว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับดีลยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ ในหัวข้อต่อไปเราจะไปฟังเสียงจากคนในวงการกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าแตกออกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วย แล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วยอย่างแรง นี่คือเสียงที่ดังมาก ๆ เลยนะครับ มาจากสมาคมนักเขียนแห่งอเมริกา หรือ ดับเบิลยู จี เอ เขาออกมาแถลงเลยว่า ผลลัพธ์ของดีลนี้จะทำให้คนตกงาน ค่าจ้างถูกกดให้ต่ำลง สภาพการทำงานก็จะแย่ลง การควบรวมกิจการครั้งนี้ต้องถูกยับยั้ง โอ้โห เป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็รุนแรงมากๆเลยครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ นะครับ ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขามองว่าดีลเนี้ยเป็นเหมือนภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อธุรกิจโรงภาพยนตร์เลย เขากังวลกันว่าคอนเทนต์ที่ผลิตออกมาจะมีความหลากหลายน้อยลงจำนวนหนังแล้วก็ซีรีส์อาจจะถูกผลิตน้อยลง แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ มันจะส่งผลกระทบในแง่ลบกับคนทำงานในอุตสาหกรรมโดยตรงเลยค่ะ เอาละครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดแล้ว แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันจะกระทบกับคนดูทางบ้านอย่างเราๆยังไงบ้าง คำถามแรกเลยที่ผุดขึ้นมาในหัวของหลาย ๆ คน แล้ว HBO Max ล่ะ จะเป็นยังไงต่อไป จะหายไปเลยหรือเปล่า ทาง Netflix เองก็ยังให้คำตอบแบบเออยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะลงรายละเอียด แต่ก็ยอมรับว่าแบรนด์ HBO เนี่ยมีความสำคัญกับผู้บริโภค ก็คือสรุปว่าเรายังต้องรอดูกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้ว HBO Max จะถูกรวมเข้ากับ Netflix ไปเลย หรือว่าจะยังคงอยู่แบบแยกกัน แล้วก็อีกหนึ่งคำถามสำคัญเลยที่อยู่ในใจของทุกคน ค่าบริการสตรีมมิ่งที่เราจ่ายกันอยู่ทุกเดือนเนี่ย มันจะแพงขึ้นไหม และคำตอบจากฝั่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ก็อาจจะไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่นะครับ เขามองว่ามีแนวโน้มสูงมากๆเลย ที่เราอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้น เพราะเมื่อ Netflix มีอำนาจในตลาดมากขึ้น มีคอนเทนต์ในมือเยอะขึ้น มันก็เป็นธรรมดาที่เขาจะมีอำนาจในการกำหนดราคามากขึ้นตามไปด้วย เรื่องนี้คนดูอย่างเราๆ คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ ทีนี้มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งอาจจะเป็นกำแพงที่สูงที่สุดของดีลนี้เลยก็ได้ นั่นก็คือการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลของภาครัฐ คือดีลนี้จะยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านด่านของหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการแข่งขันทางการค้า ซึ่งผลลัพธ์ก็ยังบอกไม่ได้เลยว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ทางฝั่ง Netflix เนี่ยก็ดูมั่นใจสุดๆ เลยค่ะว่าดีลนี้จะผ่านการอนุมัติไปได้อย่างแน่นอน ดีลนี้มันใหญ่ถึงขนาดที่ว่านักวิเคราะห์เขาตั้งชื่อให้เลยนะครับว่า Reorienting Hollywood หรือแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าการจัดทิศทางฮอลลีวูดใหม่ ซึ่งมันหมายถึงผลกระทบที่มหาศาลมาก ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโครงสร้างแล้วก็ผลผลิตของอุตสาหกรรมบันเทิงไปอย่างสิ้นเชิงเลย พูดง่ายๆคือมันไม่ใช่แค่การควบรวมกิจการธรรมดา แต่มันที่การปรับโฉมหน้าของวงการกันใหม่เลยทีเดียว สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงแบบไหน มันจะเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่น่าตื่นเต้นให้กับวงการบันเทิง หรือว่ามันจะเป็นแค่การผูกขาดอำนาจที่น่ากังวล อันนี้ก็คงเป็นคำถามที่มีแต่เวลาเท่านั้นละครับที่จะให้คำตอบเราได้